ในโอกาสต่อไป เป็นเวลาฟังธรรมปฏิบัติธรรม การฟังธรรม ก็เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในที่จะนำไปปฏิบัติ อย่างหนึ่ง ย้ำสิ่งที่ได้ฟังมาแล้ว ให้เข้าใจชัดแจ้ง เห็นชัด ในการปฏิบัติอย่างหนึ่ง พร้อมทั้งการฟังนั้น จิตเมื่อมุ่งอยู่กับการฟัง ก็ไม่ฟุ้งซ่านไปที่อื่น ทำให้เกิดความสงบได้อย่างหนึ่ง <coughs> การฟังธรรม จึงนำเพื่อให้เกิดความสงบสุข และเพื่อจะได้นำไปปฏิบัติ คนที่ได้ฟังธรรม ผู้ที่ได้ฟังธรรม รู้หรือจำ คำนั้น ไม่ลืม ไปอยู่ณที่ใดๆหรือขณะใด ก็ปฏิบัติตาม ที่ได้จดจำมาแล้วนั้น นำเอาคำสอนนั้นเป็นครูติดตัวแต่ตามตัวเราไป เพื่อ ข้อความที่จะพึงปฏิบัติให้ถูกต้อง การฟังธรรมจึงอยู่ในหลักการแห่งการศึกษา การฟังธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ปรารถนาดีหรือมุ่งหวังปฏิบัติ เพราะพระพุทธเจ้า ผู้บำเพ็ญบารมีมาครบบริบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ตรัสรู้ขึ้นได้โดยความเป็นจริง คำสอนของพระองค์ตกอยู่ณที่ใด ผู้ใดได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน เป็นเหตุให้เกิดความรู้ความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง สำหรับเราผู้ปฏิบัตินั้น ถึงจะมีความภาคเพียร ขยันปานใดก็ตาม คงไม่สามารถที่จะรู้ได้ด้วยตนเอง ได้ด้วยตนเองได้ <coughs> เพราะ บำเพ็ญบารมีมาอย่างน้อย จึงต้องศึกษาคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าไว้เป็นหลัก ครั้นได้ศึกษาและนำปฏิบัติ จนเห็นชัดปรากฏกับจิตแล้ว จะทำให้เป็นผู้ที่มีความแตกฉานในอรรถในธรรม ย่อมเป็นประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่น วันหน้า ต่อไปเป็นครูบาอาจารย์ของผู้ใด เป็นผู้นำหมู่คณะในที่ไหนก็ไม่เก้อเขิน สามารถที่จะชี้แจงแนะแนวทาง ให้ผู้อื่นเกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นได้ ธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อศึกษาแล้ว จึงมีคุณมากมาย สำหรับในการปฏิบัติเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสมาธิ การทำใจให้สงบ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสั่งสอนไว้ ใจ เป็นจุดสำคัญอย่างยิ่งของชีวิตนี้ ใจเป็นต้นเหตุ ที่จะทำที่จะพูด ใจเป็นผู้นึกคิดก่อน แล้วจึงทำจึงพูด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใจดีใจผ่องแผ้วใจเป็นกุศล ก็นึกคิดในเรื่องที่ดีทำก็ดีพูดก็ดี ถ้าใจไม่ดีเป็นอกุศล การทำ คิดออกมาในให้การทำก็ไม่ดีการพูดก็ไม่ดี ใจจึงเป็นสิ่งที่ควรแก่การอบรม การที่จะอบรมจิตใจของตนนั้น ให้เกิดประโยชน์สำคัญสองประการ คือหนึ่งอบรมใจให้สงบ สองอบรมใจให้รู้แจ้ง ทั้งสองประการนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก การอบรมใจให้สงบซึ่งเรียกว่าสมาธิ เมื่อคืนก่อนได้พูดไปช่วงหนึ่งแล้วในเบื้องต้น การทำสมาธินั้น ไม่ใช่มีแต่การเพ่งการนึกอย่างเดียว ใช้ปัญญาพิจารณาก็มี การใช้ปัญญาพิจารณา มีอยู่สองประการ พิจารณาเพื่อให้สงบ พิจารณาเพื่อให้เกิดความรู้แจ้ง ถ้าจิตยังไม่สงบ พิจารณากายนี้ธาตุนี้ขันธ์นี้ ก็จะเกิดความสงบขึ้น ครั้นเมื่อเกิดความสงบขึ้นแล้วพิจารณาซ้ำ สิ่งที่เห็นในการสงบแล้วนั้น แล้วแยกออกไปเป็นส่วนๆ ให้เห็นความเป็นของไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่เป็นหลักของวิปัสสนาคือให้ความรู้แจ้ง วิธีการในการพิจารณาจะให้จิตสงบคือสมาธิ ที่เกิดจากการพิจารณานั้น ก็ดังที่เราได้สวดกันอยู่ทุกๆวัน เกสาผมทั้งหลายโลมาขนทั้งหลายหน้าขาเล็บทั้งหลายเป็นต้น ธรรมดาถ้าหากว่าเราจะพิจารณาร่างกายของเรา ทั่วทั้งร่างหรือมองเป็นรูปทั้งร่างนี้ ให้เห็นว่าเป็นของไม่สวยไม่งามเป็นของมองยาก แต่ถ้าหากว่ารู้จักแยกส่วน ประกอบต่างๆของร่างกาย ให้เห็นออกไปเป็นแต่ละอย่างละอย่าง ผมเป็นส่วนหนึ่งขนเป็นส่วนหนึ่งเล็บเป็นส่วนหนึ่งฟันเป็นส่วนหนึ่ง หนังเป็นส่วนหนึ่ง เนื้อเป็นส่วนหนึ่งเอ็นเป็นส่วนหนึ่งกระดูกเป็นส่วนหนึ่งเป็นต้น แยกออกมาเป็นส่ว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 นแล้ว ก็จะเห็นความเป็นจริงได้ง่าย สมมติว่าเครื่องยนต์ ที่เขาประกอบแล้ว เดินเครื่องได้ เรามองดูรูปภายนอก เป็นรูปร่างที่เขาเป็นทำมือเครื่องยนต์เกิดขึ้น ไม่รู้ว่าภายในเขาทำอย่างไร ถ้าเปิดออกมาแล้วถอดออกมาเป็นชิ้นๆกระจัดกระจายออกไป ความที่ยึดถือว่าเป็นเครื่องยนต์ ก็จะค่อยๆคลายหายไป เห็นแต่ส่วนต่างๆของเหล็กที่ประกอบไว้เป็นรูปอย่างนั้นมั่งรูปอย่างนี้บ้าง ความยึดมั่นถือมั่นว่านี่หรือเครื่องยนต์ ก็เบาบางลงไป การที่รู้จักแยกกายนี้ออกเป็นส่วนๆให้เห็นว่านี่ผมนี่ขนนี่เล็บนี่ฟันนี่หนัง จะเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกถอนความยึดถือว่าตัวว่าตน พร้อมทั้ง การที่จะพิจารณาให้เห็นเป็นปฏิกูลก็ง่าย เช่นผมตัดโกนออกมาจากตัวเราแล้ว หรือของผู้อื่นแล้ว ใครเอาผมมาให้หยิบให้คลำ ก็ไม่อยากหยิบไม่อยากคลำ เพราะนึกปฏิกูล ถ้าผมนี้ ตัดมารวมมากองไว้มากๆ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้โดนแดดบ้างโดนฝนบ้าง ก็จะส่งกลิ่นเหม็น ถึงแม้ไม่ให้โดนฝนโดนแดดเก็บไว้ในภายในก็ส่งกลิ่นเหม็น เพราะขาดการชำระล้าง ที่อยู่บนศีรษะ <coughs> ไม่ส่งกลิ่นเหม็นเพราะชำระล้างไว้ทุกวัน ถ้าไม่ชำระล้างไว้ ก็ปฏิกูลความเป็นจริงเป็นอยู่อย่างนี้ แม้ขนแม้หนัง เล็บฟันก็เช่นเดียวกัน ที่เห็นง่ายๆเล็บและฟัน เล็บถ้าไม่ตัดไม่แคะก็ดำสกปรกโสโครก ฟันเมื่อถอนออกมาจากปากแล้ว เปรอะเปื้อนไปด้วย มูลอาหาร สิ่งต่างๆที่เกาะอยู่กับฟัน แม้ของเราเองเมื่อถอถอนออกมาจากปากของเราแล้ว ให้กลับอมเข้าไปอีกเหมือนอมท็อฟฟี่ ก็คงทำกันไม่ได้เพราะอะไร เพราะเกิดความขยะแขยง ท่านสอนให้พิจารณาให้เห็นส่วนต่างๆของร่างกาย ให้เห็นเป็นขยะแขยงน่าเกลียดให้ได้ เพราะเมื่อเห็นสิ่งเหล่านั้นขยะแขยงน่าเกลียดเกิดขึ้นในจิตแล้ว ความเห็นนั้น ไม่ใช่เป็นความเห็นของสมอง หรือไม่ใช่เป็นความเห็นของตา เป็นความเห็นของจิตอยู่ณภายใน เกิดความรู้สึกเห็นด้วย จิตเห็นด้วย ครั้นเมื่อจิตเห็นด้วย ก็จะรู้สภาพแห่งความเป็นจริงในสิ่งปฏิกูลในสิ่งเหล่านั้น ก็จะเกิดความรู้สึกขยะแขยงและถอนความติดที่เคย ชอบใจพอใจมาในปางก่อน ว่าสิ่งนี้เป็นอย่างนี้เอง พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม แก่คนผู้รักสวยรักงามหลายครั้ง ในทำนองที่เรียกว่า ใช้อภินิหารเข้าช่วย เช่นพระนางเขมาพระมเหสีองค์น้อยของพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งมีรูปที่สวยงามมากงามจนหลงตัวเอง ว่าใครๆก็สวยสู้ตนเองไม่ได้ เคยได้ยินว่าพระพุทธเจ้านั้น สอน ให้พิจารณาว่า กายนี้ไม่งามกายนี้ของโสโครกกายนี้น่าเกลียด ก็ไม่พอใจ ทั้งๆที่เป็นพระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระโสดาบัน แต่พระเจ้าพิมพิสารก็ไม่ลดลา พยายามหาวิธีการให้นาง ไปวัดพบพระพุทธเจ้า นางก็ไม่ไป จนในที่สุด ก็เรียกนักกวีเอกของเมืองราชคฤห์ มาปรึกษาหารือ แล้วก็ตกลงเป็นอันว่าให้ ราชกวีเอกคนนี้แต่งเพลงขึ้น เพลงที่แต่งนั้นก็คือแต่งเพลงเรื่องความสวยงามของพระเวฬุวันคือวัด ในวัดนั้นมีอะไร อะไรเป็นที่น่าดู ทุกสิ่งทุกอย่างแต่งขึ้นเป็นสิ่งที่น่าดูไปหมด พระราชวังหรืออื่นๆไม่มีอะไรสวยงามเท่ากับวัดพระเวฬุวันเวฬุวัน วันหนึ่งนางได้ยินนั้นเข้า จึงนึกว่าเอ๊ะวัดนี้มีอะไรดีถึงปานนั้นเชียวหรือ ได้ยินได้ฟังบ่อยๆเข้าก็เกิดความสนใจอยากจะเข้ามาดู วันหนึ่ง ความที่อยากดูความพิสดารสวยงามของวัด จึงได้ไปกับ พระนางอื่น ซึ่ง เป็นที่ไว้ใจพระทัย ยังวัดพระเวฬุวัน ในขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงธรรมะอยู่ พระองค์รู้ว่านางผู้นี้ กำลังหลงตัวเองในความสวยความงาม เมื่อไปถึงบริเวณที่พระศาสดากำลังแสดงธรรมอยู่ พระพุทธองค์ได้เนรมิตหญิงผู้หนึ่ง นั่งถวายงานพัดพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ หญิงคนนี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนรมิตขึ้นนั้นสวยงามมากดุจเหมือนนางฟ้า และไม่ให้เห็นให้นางเขมาเห็นแต่ผู้เดียว นางเขมาเมื่อเห็นหญิงที่สวยกว่าตนก็แปลกใจ ในเมืองราชคฤห์นี้มีใครหนอที่สวยกว่าเรา เมื่อมีความสนใจก็เข้าไปดู ไปนั่งฟังด้วยมารยาทก็ต้องไปนั่งฟัง แต่ว่าตานั้นก็จับจ้องอยู่ที่หญิงงามนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ให้นางเขมา เห็นนางนั้นตั้งแต่เป็นหญิงสาวรุ่นแล้วก็สาวเต็มที่ แล้วก็ค่อยๆแก่ลงแก่ลง จนก็ถึงเป็นผู้เฒ่า เมื่อเป็นผู้เฒ่า ผมก็งอกขาว ปากก็แบะหนังก็เหี่ยวย่นตาก็ขุ่นมัว ฟันก็หมดไป มือไม้ก็มีแต่หนังหุ้มกระดูก แล้วก็เป็นลมล้มฟุกสิ้นชีวิตอยู่ตรงนั้น พระนางเขมาเห็นแล้วเกิดสลดใจ ว่าแท้จริงคนเราจะสวยแค่ไหน ในที่สุด ก็ถึงซึ่งความตายความแก่ความเจ็บความตาย ถอนรากถอนโคนในความยึดมั่นถือมั่นในทางว่าสวยว่างาม ขอบวชต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า พระเจ้าพิมพิสารอนุญาตแล้ว ให้พระนางเขมา บวชกับพระภิกษุณี บวชแล้วไม่นานก็เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งเป็นผู้ที่มีปรีชาเฉลียวฉลาดมาก เทียบปัญญาคล้ายกับพระสารีบุตร พระศาสดาทรงยกย่องว่าภิกษุณีองค์นี้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางมีปัญญามาก มีหลายครั้งหลายหน เช่นพระเจ้าปเสนทิโกศล วันหนึ่งผ่านไปในสำนักภิกษุณีก็นึกแวะเข้าเยี่ยมพระนางเขมาภิกษุณี ถามธรรมะต่างๆ เขมาภิกษุณี ตอบได้อย่างฉะฉานมั่นคงมั่นใจ พระเจ้าปเสนทิโกศลนำปัญหานั้นไปกราบทูลพระศาสดา พระศาสดาทรงสรรเสริญและ ตรัสว่า ถ้าเป็นเรา ให้คำตอบเราก็จะตอบเหมือน นางเขมาเถรี ดังนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ มองดูในรูปกายของเรานี้ ให้เห็นเป็นตัวเป็นตนแล้ว ถอนออกมาทีละอย่างละอย่างว่านี่ผมนี่ขนนี่ฟันนี่เล็บนี่หนัง สิ่งเหล่านี้เมื่อแยกออกมาแต่ละอย่างละอย่างแล้ว ตรงไหนเป็นตัวเป็นตน สิ่งที่ถอนออกมาแล้วมีฟันเป็นต้นตรงไหนสะอาดบ้าง ไม่มีสะอาดเลย เห็นตรงไหนไม่สะอาดมากเพียงใดพิจารณาตรงนั้นให้มาก เมื่อพิจารณาตรงนั้นให้มากๆเข้า จิตที่เพ่งดูอยู่ตรงนั้นมากๆเพราะความไม่ใคร่ไม่เข้าไปติด จิตจึงเป็นกลาง เมื่อไม่เข้าไปใคร่ไม่เข้าไปติดจิตเป็นกลาง เพ่งนานๆเข้าก็จะเกิดความสงบ เมื่อเวลาเกิดความสงบนิมิตเกิดขึ้นกับจิต สิ่งที่เห็นนั้นก็เป็นปฏิกูลอย่างแท้จริง สภาพเป็นจริงเป็นอยู่อย่างนี้ มิใช่ว่าท่องเกสาโลมานะขาทันตาตะโจไม่ใช่ ต้องหาอุบายในการพิจารณา ในอาการที่สวดทั้งหมดนั้นเราเห็นว่าข้อไหนเห็นปฏิกูลง่าย ดูข้อนั้นให้มากๆพิจารณาข้อนั้นให้มากๆเพราะเมื่อเกิดปฏิกูลขึ้นข้อหนึ่งแล้วแต่ข้ออื่นก็เกิดตาม พระพุทธเจ้านั้น สอนธรรมะ โดยที่เรียกว่าย้อนสอน หรือทวนกระแส หรือสิ่งใดที่เขาทิ้งกันแล้ว เขารังเกียจแล้ว พระองค์ทรงสอนให้ดูให้เห็นในสิ่งนั้น เช่น ผ้าที่เขาห่อพันศพมาเผา เวลาเขาเผาศพเขาเอาผ้าออกทิ้งไว้ในป่าช้า สอนให้ภิกษุไปเก็บเอามาเป็นผ้าบังสุกุลเป็นเครื่องนุ่งห่ม คนที่ตายแล้ว ทอดทิ้งจนร่างกายขึ้นอืด สอนให้ไปดูนี่คืออสุภะ ก็เรียกว่าอุทุมาตกะ ซากศพที่ขึ้นพองอืดเน่า จนแตกสลายไม่มีอะไรแล้วเหลือกระดูก บางทีก็กระจัดกระจายออกไปกระดูกเหล่านั้น ก็สอนให้ดูกระดูก ว่ากระดูกนี้ก็เป็นอสุภะ ไม่น่าใคร่ไม่น่าชอบใจ เป็นอจิรังวจยังกายโยกายนี้ไม่นานหนอ ปัทวิงอจิเสสติจะทับถมซึ่งแผ่นดิน ชุดโดอเปตวิญญาโนเมื่อปราศจากวิญญาณแล้ว นิรัตทังวคริงกลัง ถูกเขา ทอดทิ้งดุจท่อนฟืน หรือร้ายยิ่งฝ่าท่อนฟืน ท่อนฟืนคนเห็นเข้ายังมาเก็บทำ หุงข้าว ทำประโยชน์อื่น โครงกระดูกที่บุคคลพบขึ้นแล้ว ไม่มีใครเข้าไปแตะต้อง พระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณาให้เห็น เพื่อถอนความยึดมั่นถือมั่น จิตจะได้เป็นกลาง จิตเป็นกลางแล้วจะสงบ สงบแล้วจะเห็นความสงบ เห็นโครงร่างเหล่านั้น อยู่ในจิต เมื่อจิตเห็นสภาพนั้นก็ถอนความยึดถือ จึงจะถอนความยึดถือขึ้นได้ นิวรณ์กามฉันท์หมดไปจากจิตได้ ออกไปจากจิตได้ ถ้ายังไม่เห็นถึงระดับนั้น นิวรณ์ถึงจะสงบก็สงบตื้นๆสงบเพียงชั่วพักชั่วครู่หนึ่ง แล้วกามฉันท์หรือราคะก็เกิดขึ้นอีก ราคะนั้นเป็นกิเลสที่สำคัญ เป็นประดุจที่เชือกนิ่มเป็นประดุจคล้ายเชือกนิ่มที่เหนียว ตัดยากทำลายยาก ถ้าจิตของคนเรา ถ้าภิกษุปฏิบัติในสมาธิ สมาธิเกิดขึ้นก็ดียังไม่เกิดก็ดี ถ้าวันใดไปเห็นรูปและเกิดติดใจ นึกถึงรูปนั้นเกิดความกำหนัด ความกำหนัดเกิดขึ้นแม้เพียงนาทีหนึ่ง จะทำให้จิตของตนเสื่อมไปเจ็ดวัน คือที่เคยสงบก็ไม่สงบ มักจะเกิดความฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านแล้วก็เกิดทำให้นึกถึงรูปนั้นอีก เพราะฉะนั้น ราคะมีโทษ ราคะเป็นภัย ต้องมองเห็นสิ่งปฏิกูล สิ่งปฏิกูลมีคุณ สิ่งปฏิกูลไม่มีโทษ สิ่งปฏิกูลทำให้จิตผ่องแผ้ว ตรงกันข้ามกับความสวยงาม เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงสอนให้สำรวม คือระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ยินดียินร้ายในเมื่อตาเห็นรูปหูฟังเสียง จมูกดมกลิ่นลิ้นได้รับรสกายถูกต้องสัมผัสและรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจ ให้ระวังอันตรายเหล่านั้นไว้ ท่านกล่าวเปรียบเทียบในบางแห่งว่า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เหมือนสวนดอกไม้ บุคคลผู้จะไปถิ่นใดถิ่นหนึ่งพบสวนดอกไม้ เห็นดอกไม้แล้วสวยเข้าไปชม ชมแล้วก็เพลินอยู่ในสวนดอกไม้นั้น ความมุ่งหมายที่จะไปถึงในจุดหนึ่งก็ไปไม่ถึงฉันใด จิตของบุคคลผู้หลงสวนดอกไม้คือรูปเป็นต้นว่าสวยว่างาม ก็ไปไม่ถึงสมาธิ เช่นเดียวกันฉะนั้น เพราะฉะนั้นระวังใจอย่าให้กำหนัด ระวังใจอย่าให้ขัดเคือง ระวังใจอย่าให้รุ่มหลงระวังใจอย่าให้มัวเมาถ้าเป็นนักปฏิบัติ รักษาสภาพนี้ไว้ให้สม่ำเสมอคงที่ยั่งยืน จิตมีโอกาสที่สงบได้ง่าย จึงรวมความว่า <coughs> การใช้ปัญญาพิจารณากายนี้ แต่ไม่ฟุ้งซ่านเหมือนอย่างอื่นกับว่าจิตวนเวียนอยู่ในกายนี้เอง สิ่งที่เป็นปฏิกูลทำลายกามฉันท์เป็นต้นอยู่ในกายนี้เองไม่ได้อยู่ที่ไหน อยู่ในกายเรากายผู้อื่นก่อนที่จะมองกายผู้อื่นเป็นปฏิกูลมองกายตนเองให้เป็นปฏิกูลก่อน ที่แสดงมาแล้วเมื่อคืนก่อนบ้างสมาธิการเพ่งและสมาธิการพิจารณา ทั้งสองประการนี้มักจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าเพ่งแล้วสงบเพ่งไป ถ้าเพ่งไปนานๆเข้าสงบแล้วเกิดความหยุดตัวดื้อไม่ไปต่อไม่เดินหน้าต่อไปอีกพึงใช้ปัญญาพิจารณา หยุดเพ่งแล้วใช้ปัญญาพิจารณาปฏิกูล พิจารณาให้มากๆแล้วกลับไปเพ่งใหม่จิตจะพุ่งต่อไปอีก วิธีแก้จิตด้านจิตไม่พุ่งต่อไปเมื่อภาวนามากๆจนในที่สุดอาจจะเกิดถีนมิทะ ความท้อถอยความง่วงเหงาหานอนความเบื่อหน่ายความมีจิตหดหู่ได้ ถ้าไม่แก้ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยการพิจารณากายนี้ให้เห็นเป็นปฏิกูลเป็นเครื่องแก้ จึงรวมความว่าการทำใจให้สงบในสองวิธีวิธีหนึ่งเพ่งจิต ให้จิตนึกว่าพุทโธพุทโธมีสติคุมไว้ วิธีหนึ่งใช้ปัญญาพิจารณาเกสาโลมานะขาทันตา ให้เห็นปรากฏขึ้นที่แก่จิตจิตก็จะสงบได้ เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจอบรมจิตของตนให้เกิดความสงบด้วยกรรมฐาน ในบทใดบทหนึ่งวิธีใดวิธีหนึ่งสำหรับผู้บทใหม่ๆควรใช้วิธีเพ่งจิตให้สงบไว้เป็นพื้นฐานก่อน ให้เกิดความชำนาญก่อนอย่าเพิ่งกลับไปกลับมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาซึ่งจะทำให้ใจเกิดความรวนเล ดังนั้นต่อนนี้ไปพึงทำใจให้สงบตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป